สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับเซลล์รุ่งนะครับกับทาทามอเตอร์สาขาลำลูกกาของเรานะครับ ว่าวันนี้ทาทาซูเปอร์เอทแต่งสไตล์รถ food truck นะครับ สไตล์แบบนี้นะครับว่าจะโดดเด่นขนาดไหนนะครับ มารับมาชมกันได้เลยครับ เริ่มจากนะครับฝั่งฝาเปิดด้านผู้ขับก่อนเลยนะครับ เรามีโช้คให้คู่นะครับ สามารถนะครับผ่อนซับแรงสำหรับเปิดปิดนะครับ ไม่ต้องออกแรงมากนะครับ สะดวกสบายนะครับ นี่คือตู้นะครับสำหรับวางสัมภาระไม่ว่าจะเป็นส้มตำไก่ทอดนะครับ อันนี้วาล์วเปิดน้ำเข้านะฮะสำหรับตู้ซิงค์ล้างจานนะครับสำหรับล้างจานถ้วยกาแฟได้หมดทุกอย่างนะครับ เบรกเกอร์ไฟนะฮะมาพร้อมเลยนะครับ มาดูตู้เก็บสัมภาระนะครับ เก็บได้อย่างมิดชิดนะครับ แผ่นพื้นเรียบนะครับ เดินสะดวกสบาย ไฟแผงข้างมีให้หมดนะฮะมาดูด้านท้ายกันเลยนะครับ ช่องสำหรับรับออเดอร์นะครับ วางสัมภาระโอ้โหสวยงามมากนะครับกันชนท้ายนะครับ เป็นแผ่นเรียบ บอกได้เลยว่าทนทานนะครับ ไม่ขึ้นสนิมแน่นอนนะครับ เดินสะดวกสบายเวลาขึ้นลงนะครับสำหรับตู้ตรงนี้นะครับ สามารถสไลด์เข้าออกได้นะครับ เวลาที่เราเก็บสัมภาระนะครับ สามารถสไลด์เก็บปิดได้สะดวกสบายนะครับ ไฟด้านบนนะครับมี 3 หลอดให้นะครับมาดูด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ บอกได้เลยว่าโช้คเรานะครับ มีให้ทั้งด้านข้างทั้งสองข้างเลยนะครับสำหรับซับผ่อนแรงนะครับ ผู้หญิงผู้ชายเปิดได้สะดวกสบายนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดใช้ความรุนแรงนะครับ เปิดสบายนะครับมาดูตู้ซิงค์กันเลยเป็นอลูมิเนียมนะครับ อันนี้ไฟนะครับสำหรับเชื่อมต่อไฟบ้านนะครับ เมื่อเราต้องการใช้ไฟบ้านนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ด้านบนหลังคานะครับ เป็นเรียบนะครับกันฝนทนทานนะครับ บอกได้เลยว่า ลูกค้านะครับออกไปนะครับ สะดวกสบายมากขึ้น มาดูภายในกันเลยครับ เป็นยังไงบ้าง ภายในนะครับ ออกแบบดีไซน์ด้วยครับ เป็นเบาะสังเคราะห์นะครับเบาะหนังสังเคราะห์นะครับคอนโซลทั้งหมดนะครับออปชันจะมาไว้บนที่หน้าเกียร์ของผู้ขับเลยนะครับ ที่เดียวกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ มีหมดเลย อันนี้สำหรับวางแก้วน้ำเราก็มีให้นะครับ เบาะเราบอกได้เลยว่านะครับสไลด์ได้ทั้งคู่หน้านะครับ ไม่ใช่เอนได้อย่างเดียวนะครับ สไลด์ได้ด้วยนะครับสำหรับผ่อนคลายเดินทางไกลนะครับมาขับขี่ไม่เมื่อยล้านะฮะบอกได้เลยนะครับ มาดูดีไซน์ด้านหน้านะครับ เป็นซูเปอร์เอทมินนะครับ การดีไซน์นะครับออกแบบสวยงามนะครับล้ำสมัยด้วยครับรถสไตล์นี้ฮะผู้ขับขี่ใช้ได้อีกยาวนานนะครับ ใครสนใจเชิญเลยนะครับ